ครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นวิธีการออกแบบหน้า LOGIN นะครับ คุณครูตำบลหรือว่าคุณครูที่มีระบบเนี่ยสามารถเปลี่ยนรูป background แล้วก็ตั้งชื่อสกลได้เองนะครับ ส่วน ไอคอนโลโก้ตรงนี้แล้วก็ชื่อแอปเนี่ยจะเป็นส่วนของแอดมินอำเภอจะเป็นคนตั้งค่าไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการว่าคุณครูตำบลเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแล้วก็ตั้งชื่อตรงไหนนะครับ ไปที่หลังบ้านกันเลยครับไปที่หลังบ้าน เมื่อเข้ามาถึงหลังบ้านนะครับ ให้เลือก เมนู นะครับ ตั้งค่าออกแบบระบบตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือกรายการออกแบบหน้าเพจนะครับ เมื่อกดตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าเพจก็จะแสดง รูป ที่ใช้ในปัจจุบันก็คือหน้า LOGIN ที่ออกแบบไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นค่าที่ผมตั้งค่าไว้ตอนแรกนะครับ ทีนี้ เราจะออกแบบนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้า LOGIN Page ให้กดตรงนี้นะครับ สวิตช์ตรงนี้นะครับ จาก LOGIN Page นะครับ เรากดไปปุ๊บก็จะเป็นดีไซน์นะครับ หน้าดีไซน์เนี่ยเราสามารถดีไซน์ ทั้งหมด 4 รายการด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ชื่อสกลนะครับ รูปพื้นหลังตรงนี้นะครับ รูปนะครับ รูปในส่วนของ Dashboard Bar ก็คือรูปที่อยู่ เมนูด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็สีของ sidebar ก็คือสีของเมนูตรงนี้นะครับ บางทีเราเอารูปสี พื้นหลังเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ละครับ แต่ว่าตัวหนังสือเขาอาจจะต้องเอามาให้เห็นได้ชัดโดยการเปลี่ยนสีนะครับ โอเค เรามาดูกันครับ สิ่งแรกนะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ เราเปลี่ยนชื่อก่อนเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อไม่ยากเลยครับ ในบรรทัดแรกนะครับ ให้กดดินสอครับ นะที่ผมใส่ค่าไว้เนี่ยคือตัว B นะครับ แล้วก็ตัว B ตรงนี้จะเป็น ตัวหนานะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวหนา ดังนั้นแนะนำให้เปลี่ยนเฉพาะตรงนี้ก็ได้นะครับสกล ตำบลตำบลในเมือง ผมใส่ตำบลในเมืองนะครับ ในเมือง ตรงนี้จะเป็นตัวหนาอย่างที่บอกนะครับ ตัว B ตรงนี้กับตัว B ตรงนี้ก็คือระหว่างตัว B เนี่ยก็คืออักษร ตัวหนานะครับ แล้วก็ BR จะเป็นการเริ่มต้นบรรทัดใหม่นะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่า อำเภอเมือง จังหวัด เชียงใหม่ แล้วจากนั้นให้กดแก้ไขนะครับ โอเคครับ ถ้าคุณครูอยากเห็นภาพผลของการเปลี่ยนแปลงที่เราเปลี่ยนค่าเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนจากดีไซน์ให้ไปในรูปของเพจที่เผยแพร่ได้นะครับโดยการกดสวิตช์1ครั้งนะครับ เมื่อกดสวิตช์1ครั้งเนี่ยรอให้ระบบ reload ภาพใหม่ขึ้นมานะครับก็จะเปลี่ยน ให้เห็นว่าเราเปลี่ยนชื่อนะครับนี่นะครับก็ผลก็จะออกมาให้เราเห็นเลยนะครับ แล้วเราไปเปลี่ยนรูปภาพกันนะครับก็เปลี่ยนจาก หน้าเพจที่เผยแพร่เป็น ดีไซน์นะครับ เราจะเปลี่ยนพื้นหลังครับเปลี่ยนพื้นหลังพื้นหลังก็คือส่วนนี้นะครับพื้นหลัง รูปที่เราจะเอามาใส่เนี่ยเราจะใช้รูปจากเว็บไซต์ก็ได้เอามาใส่หรือว่ารูปที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราเองก็ได้ครับสมมติเรามีรูปในคอมพิวเตอร์นะครับให้กด ปุ่มสีดำตรงนี้นะครับเราจะอัปโหลดไฟล์แล้วเอาลิงก์มาใส่นะครับเราไม่ได้เอาไฟล์ใส่เข้าไปในระบบนะครับเพื่อเราไม่อยากใช้พื้นที่เยอะนะครับเพราะจะกินพื้นที่ดังนั้นเราไปฝากไฟล์ก่อนนะครับเรากดอัปโหลดไฟล์ครับ เมื่อกดอัปโหลดไฟล์เนี่ยเขาจะ หน้าเพจตรงนี้ก็จะขึ้นมาดังนั้นให้คุณครูเลือกไฟล์ก่อนเลยครับว่าเราจะใช้ไฟล์อะไร มาเป็น background นะครับก็กดเลือกเลยครับ รูปที่เตรียมไว้นะครับก็เลือกได้เลย เดี๋ยวเขากลับไปนิดนึงนะครับในส่วนของรูป background เนี่ยขนาดเนี่ยผมได้ระบุไว้นะครับถ้าจะให้ขนาดพอดีกับรูป background เลยก็คือ200 x 370 พิกเซลนะครับส่วนรูปของ Dashboard Bar ก็คือ250 x 840 พิกเซลนะครับสามารถดีไซน์ออกแบบให้พอดีกับ ขนาดนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปกลับไปที่การอัปโหลดไฟล์อีกทีหนึ่งนะครับเมื่อเราเลือกไฟล์เข้ามาแล้วนะครับเรากดอัปโหลดครับ เมื่อระบบอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับจะได้ URL ออกมาแบบนี้นะครับเป็น URL ของไฟล์ที่เราอัปโหลดเข้าไปเป็น ไฟล์ background ที่เราต้องการนะครับกดคัดลอก URL ครับ คัดลอก URL จากนั้นก็มาที่ส่วนของหลังบ้านนะครับเราจะเปลี่ยน รูป background นะครับเรากดรูปดินสอจากนั้น ลบหรือว่าล้างไปเลยก็ได้ครับกดล้างไปเลยแล้วก็วางลงไปครับ Ctrl V วางลงไปเลยจากนั้นกดแก้ไขครับ ถ้าอยากเห็นภาพหรือว่าผลของการเปลี่ยนแปลงสามารถเปลี่ยนจากดีไซน์เป็น LOGIN Page ตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นเพจที่เผยแพร่นะครับ ก็จะเป็นรูปที่เปลี่ยนไปตามนี้นะครับ โอเค เรากลับไปที่ดีไซน์อีกหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเห็นว่าเรามีอีก 2 บรรทัดก็คือในส่วนของ Dashboard Bar ตรงนี้เป็นรูปพื้นหลังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี เราลองดูกันครับ รูปของ Dashboard Bar ตรงนี้เราสามารถฝากไฟล์ไว้เหมือนเดิมครับนะครับ ไฟล์ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดไว้ละ ผมเปิดตรงนี้ไว้ละ เรา อัปโหลดไฟล์อีกครั้งหนึ่งที่ไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะครับ อัปโหลดเข้ามาครับ แล้วก็กดอัปโหลดนะครับ เมื่อเราได้ URL ของตัว Dashboard Bar ตรงนี้เราก็สามารถคัดลอกมาได้เลยครับ คัดลอกมา จากนั้นเราก็เอามาเปลี่ยนตรงรูปของ Dashboard Bar ตรงนี้นะครับ กดดินสอครับ จากนั้นล้างลงไปเลยครับ แล้วก็ Ctrl V วางลงไปเลย กดแก้ไขครับ จากนั้น เราลอง ตรงหน้าเนี่ยตรงนี้เราอยากเห็นภาพของการเปลี่ยนแปลงเราต้อง refresh ในส่วนของ หน้านี้ลงไปเลยนะครับ refresh เลยครับ refresh กด refresh หน้านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นผลของการเปลี่ยนแปลงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยผลของการเปลี่ยนแปลง ทีนี้เราจะเห็นว่าตัวหนังสือตรงนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ เราอยากให้สีที่ชัดเจนขึ้นมานะครับ สีอาจจะต้องตัดกับพื้นหลังสักหน่อยผมอยากได้เป็นสีขาวก็ได้นะครับ เป็นสีขาวก็สามารถ แก้ไขได้นะครับ เดี๋ยวผมไปที่ตั้งค่าและดีไซน์อีกรอบนะครับตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตั้งค่าและการออกแบบ กดการออกแบบอีกหนึ่งครั้งครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนสีนะครับของ เมนูตรง sidebar ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงรายการตรงนี้นะครับ สีเมนู sidebar ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินอยู่ สี blue นะครับ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ สีตรงนี้เราสามารถใส่สีที่เป็นโค้ดของHTML ก็ได้โดยการกดโค้ดสีตรงนี้นะครับ กดโค้ดสีตรงนี้ก็จะมีสีที่หลากหลายมากนะครับ สามารถเลือกคัดลอกโค้ดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ สีขาวก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นผมก็เอามาแทนที่สีขาวนี่สามารถพิมพ์คำว่า white ได้นะครับ จากนั้นแก้ไขนะครับ เมื่อแก้ไขไปแล้วนะครับ รอสักครู่จากนั้นเราจะ reload หน้านี้มาอีกรอบหนึ่งเพื่อดูผลของการเปลี่ยนแปลงตรงบาร์ด้านข้างตรงนี้นะครับ reload อีกหนึ่งครั้งครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสีขาวแล้วนะครับ สีขาวแล้ว ก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ โอเค ในส่วนของนักศึกษาที่จะเข้าไปใช้งานนะครับ ในส่วนนี้เมื่อนักศึกษาเข้ามาใช้งาน เดี๋ยวผมจะ refresh หน้านี้ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่า ส่วนที่นักศึกษาจะเข้าใช้งานก็เปลี่ยน รูปละ เปลี่ยนชื่อของสคลตามที่เราได้ออกแบบไว้เรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไม่ยากนะครับ แนะนำว่าการใส่รูปเข้าไปอย่าใช้ไฟล์ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็ไฟล์เล็กๆนะครับ เพื่อ สำหรับการที่การโหลดภาพหรือว่าแสดงหน้าเว็บไซต์จะได้เร็วขึ้นนะครับ อย่าใช้ไฟล์ใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ